คดีฆาตกรรม นวลฉวี คดีประวัติศาสตร์ หมอฆาตกรรายแรกของเมืองไทย คดีฆาตกรรมนวลฉวีนั้นเป็นข่าวอาชญากรรมที่โด่งดังอย่างมากในประเทศไทย เนื่องจากเป็นคดีแรกในประวัติศาสตร์ของเมืองไทย ที่หมอผู้มีหน้าที่ช่วยชีวิตคน กลับต้องมากลายเป็นฆาตกร อีกทั้งในคดีนี้ยังเป็นฆาตกรที่ฆ่าภรรยาของตัวเอง โดยมีการคิดวางแผน และได้เตรียมการทุกอย่างล่วงหน้ามาเป็นอย่างดี นวลฉวีเพชรรุ่ง เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ที่อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ครอบครัวของนวลฉวีมีฐานะค่อนข้างดี เพราะมีที่นาให้เช่า โดยลูกๆทั้งสิบคนในครอบครัวต่างได้รับการศึกษาที่ดี และมีหน้าที่การงานเป็นที่นับหน้าถือตา นวลฉวีเป็นผู้หญิงร่างเล็ก รูปร่างผอมบาง เธอสอบติดพยาบาลที่ศิริราชพยาบาล และจบการศึกษาในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด จากนั้นได้มาทำงานที่โรงพยาบาลภูมิพล แต่ทำงานที่นี่ได้เพียงปีเศษ ก็ต้องออกจากที่ทำงาน เพราะมีเรื่องบาดหมางกับคนในโรงพยาบาล ต่อมาเธอจึงมาเป็นนางพยาบาลที่เมืองบ้านหมี่ประมาณหนึ่งปี ก่อนที่จะมาทำงานที่สถานพยาบาลยาสูบในปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง นวลฉวีได้เดินทางท่องเที่ยวภาคเหนือกับเพื่อนชื่อโมทนี และได้พบรักกับหมอหนุ่มคนหนึ่งชื่อ อธิป สุยานเศรษฐกร และหมออธิปผู้นี้คือคนที่กำลังจะเปลี่ยนชีวิตของนวลฉวี ให้กลายเป็นตำนานประวัติศาสตร์แห่งการฆาตกรรมของเมืองไทยไปตลอดกาล หมออธิป สุยานเศรษฐกร เกิดและเติบโตที่กรุงเทพ โดยเป็นบุตรคนสุดท้องในจำนวนลูกๆทั้งห้าคนของครอบครัว พ่อแม่ของหมออธิปเป็นข้าราชการในกระทรวงพาณิชย์ หมออธิปเป็นชายหนุ่มที่หน้าตาค่อนข้างดี ใจเย็น และมีความเฉลียวฉลาด เขาสามารถเข้าศึกษาชั้นเตรียมวิทยาศาสตร์จากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย จนจบเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ โดยในช่วงเวลาว่าง เขาก็จะไปทำงานที่อู่รถใกล้บ้าน เพื่อหารายได้เป็นเงินซื้อหนังสือเรียนและค่าใช้จ่ายส่วนตัว ในปี สองพันห้าร้อย หมออธิปจบการศึกษาแพทยศาสตร์จากศิริราชพยาบาล และได้รับหมายเกณฑ์เข้าประจำสำรองราชการที่กรมกำลังพลทหารอากาศ โดยได้รับยศว่าที่เรืออากาศโท และได้เข้ารับราชการเป็นนายแพทย์อยู่โรงพยาบาลรถไฟ ในปีถัดมา หมออธิปย้ายไปเป็นแพทย์รถไฟหัวหน้าเขตสี่จังหวัดลำปาง ซึ่งที่นี่คือที่ที่เขาได้พบรักกับนวลฉวีในเวลาต่อมา ด้วยความเหงาเปล่าเปลี่ยวของหนุ่มชาวกรุงที่ต้องมาทำงานในที่ที่ห่างไกลความเจริญ และอยู่ท่ามกลางความเงียบสงบ เมื่อมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับหญิงสาวที่มีเสน่ห์และเอาอกเอาใจเก่งอย่างนวลฉวี นั่นก็ทำให้หมออธิปมีความสุขและมีชีวิตชีวามากขึ้น ความรักของคนทั้งคู่ค่อยๆเริ่มก่อตัวขึ้นมา โดยต่างคนต่างรู้ว่าอีกฝ่ายก็มีใจให้เช่นกัน หมออธิปได้อาสาเป็นคนนำเที่ยวให้กับนวลฉวีและโมทนี พวกเขาไปท่องเที่ยวด้วยกันประมาณ สามถึงสี่ วัน ก่อนที่หญิงสาวทั้งคู่จะอำลาหมอ เพื่อเดินทางต่อไปที่จังหวัดเชียงใหม่ จากการที่ได้พบกันในครั้งนั้น นวลฉวีก็จะส่งจดหมายมาหาหมออธิปที่นครลำปางเป็นระยะ จนกระทั่งเวลาล่วงเลยผ่านไปหกเดือน หมออธิปได้ย้ายกลับมาทำงานที่โรงพยาบาลในเมืองเช่นเดิม เขาและเธอยังคงติดต่อกันผ่านทางจดหมาย จนความรักของทั้งสองคนแน่นแฟ้นมากขึ้น แล้วก็ได้กลายเป็นสามีภรรยากันทางพฤตินัย ช่วงเวลานั้น หนุ่มสาวทั้งคู่ใช้บังกะโลและโรงแรมเป็นเรือนหอชั่วคราว ความรักของคนสองคนได้พัฒนาต่อไปเรื่อยๆด้วยความหวานชื่น แต่นั่นก็เป็นเพราะยังไม่มีใครยอมที่จะเปิดเผยด้านร้ายของตัวเองออกมา ต่อมานวลฉวีได้ล้มป่วยลง โดยหมออธิปได้แวะเวียนไปเยี่ยมนวลฉวีหลายครั้ง นวลฉวีมีอาการตกเลือดมาก แต่เธอไม่ยอมให้ใครรู้ว่าเธอกำลังป่วยเป็นโรคอะไร แต่แค่เพียงดูจากอาการ หมอเก่งๆอย่างหมออธิปก็รู้ว่าอาการป่วยของนวลฉวีน่าจะเกิดจากการแท้งลูก จากนั้นชีวิตของหมออธิปเริ่มยุ่งเหยิงขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากเขามีผู้หญิงเข้ามาในหัวใจเพิ่มอีกคน ซึ่งเธอคนนั้นก็คือ นางสาวสมบูรณ์สืบสมาน นักศึกษาสาวปีสุดท้ายจากมหาวิทยาลัยเทคนิคทุ่งมหาเมฆ เธอเป็นเพื่อนตั้งแต่วัยเด็กของหมออธิป และที่สำคัญคือ เธอเป็นผู้หญิงที่สวยมาก จนทำให้หมออธิปต้องรู้สึกหวั่นไหว ในเวลาต่อมา หมออธิปสามารถสอบชิงทุน จนได้ไปเรียนต่อที่ประเทศเยอรมัน เมื่อกลับมา หมออธิปก็จะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าแผนกตาของโรงพยาบาลรถไฟ ในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยสอง ทางการรถไฟส่งหมออธิปไปฝึกงานด้านโรคหูตาจมูกที่โรงพยาบาลศิริราชเป็นเวลาหกเดือน และตอนเย็นเขาก็ต้องไปเรียนภาษาเยอรมัน ซึ่งนั่นก็ยิ่งทำให้เวลาส่วนตัวที่หมอกับนวลฉวีจะได้มีโอกาสพบกันนั้นยิ่งลดน้อยไปเรื่อยๆ นวลฉวีเริ่มมีความหวาดระแวงและระแคะระคายในรักซ้อนของหมออธิป และเพราะอารมณ์หึงหวง เธอจึงพยายามจะใช้วิธีการต่างๆเพื่อหวังที่จะครอบครองตัวของหมออธิป ให้เป็นของเธอแต่เพียงผู้เดียวให้ได้ นวลฉวีจะออกไปนั่งเฝ้าหมอในที่ทำงานและติดตามตัวหมออธิปไปทุกหนทุกแห่ง จนไม่แทบจะต่างไปจากเป็นเงาติดตามตัวการเกาะติดไม่ยอมห่างของนวลฉวีไม่ได้ทำให้หมออธิปรู้สึกรักเธอมากขึ้น แต่ความรู้สึกที่เพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆกลับเป็นความรู้สึกรำคาญ วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยสอง หมออธิปต้องจำใจจดทะเบียนสมรสกับนวลฉวีที่อำเภอยานาวา ซึ่งในการจดทะเบียนสมรสครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการตัดปัญหาความรำคาญใจจากการที่ต้องถูกนวลฉวีคอยตามตื้อหึงหวงและแสดงตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ อีกทั้งเธอยังเกาะติดเป็นเงาตามตัวอยู่ตลอดทั้งวันทั้งคืน แต่อีกไม่กี่วันต่อมา ในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม หมออธิปก็ได้ไปจดทะเบียนสมรสอีกครั้งกับนางสาวสมบูรณ์สืบสมานที่อำเภอพระเนตร ซึ่งการจดทะเบียนสมรสครั้งนี้เป็นการจดทะเบียนสมรสซ้อน ทั้งนี้เนื่องจากเมื่อสมบูรณ์ได้รู้ว่าหมออธิปไปจดทะเบียนสมรสกับนวลฉวีก็เกิดความไม่พอใจ หมออธิปจึงได้ตัดปัญหาด้วยการจดทะเบียนสมรสอีกครั้งเพื่อให้สมบูรณ์สบายใจขึ้น โดยเขาหวังว่าปัญหาต่างๆน่าจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น หากแต่ว่าทุกอย่างกลับไม่ได้เป็นไปตามที่หมอคาดหวังเอาไว้ เพราะหลังจากการจดทะเบียนสมรสกับผู้หญิงทั้งสองคนในครั้งนั้น นวลฉวีและสมบูรณ์ก็มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันถึงเจ็ดครั้ง และทั้งสองคน ก็ได้เคยไปทะเลาะกันถึงภายในโรงพยาบาลที่หมออธิปทำงานอยู่ ความวุ่นวายต่างๆทำให้หมออธิปต้องขอให้ผู้หลักผู้ใหญ่ออกคำสั่งห้ามไม่ให้ผู้หญิงทั้งสองคนนี้เข้ามาในเขตพื้นที่ของโรงพยาบาลอีกอย่างเด็ดขาด แม้ว่านวลฉวีจะได้จดทะเบียนสมรสแล้วก็ตาม แต่เธอก็ยังไม่ได้เข้าพิธีแต่งงานกับหมออธิป และดูเหมือนว่ายิ่งเธอพยายามที่จะเฝ้าเกาะติดหรือฉุดรั้งให้หมออธิปกลับมาเป็นของตัวเองมากเท่าไหร่ หมออธิปก็ยิ่งจะดูห่างเหินจากเธอออกไปไกลมากกว่าเดิม นวลฉวีคิดว่าการจดทะเบียนสมรสอาจจะยังไม่เพียงพอที่จะฉุดรั้งให้หมออธิปกลับมาหาเธอได้ ดังนั้นเธอจึงต้องการจะแต่งงานกับหมออธิปเพราะเธอเชื่อว่าการแต่งงานจะช่วยสร้างข้อผูกมัด และนั่นก็จะทำให้สถานการณ์ทุกอย่างดีขึ้น แต่เธอหารู้ไม่ว่าความคิดนี้เป็นความคิดและแผนการเชิงรุกที่ผิดพลาดอย่างมหันต์สำหรับชีวิตของนวลฉวี นวลฉวีบอกกับทางครอบครัวของเธอว่า เธอและหมออธิปจะแต่งงานกัน ซึ่งในตอนนั้นตัวของหมออธิปเองก็ยังไม่รู้ถึงเรื่องนี้ สี่ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยสอง พ่อของนวลฉวีได้เดินทางมาพบกับเธอที่กรุงเทพ นวลฉวีได้บอกกับผู้เป็นพ่อว่า เธอได้เสียกับหมออธิปแล้ว ตั้งแต่เมื่อครั้งที่ยังทำงานอยู่โรงพยาบาลรถไฟ ซึ่งเมื่อหมออธิปรู้เรื่องนี้ เขาจึงจำเป็นจะต้องแสดงความรับผิดชอบกับทางผู้ใหญ่ และได้บอกไปว่าเขาจะเลี้ยงดูนวลฉวี แต่สำหรับเรื่องแต่งงานนั้น หมออธิปยังคงไม่ได้รับปากใดๆ แล้วในวันถัดมา นวลฉวีก็พบว่าหมออธิปอยู่กับผู้หญิงอื่นในโรงพยาบาลรถไฟ อารมณ์หึงหวงของนวลฉวีได้ลุกโชนขึ้นมาอย่างรุนแรง แล้วในครั้งนี้ก็ได้เกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทขึ้นมาอีกจนได้ ไม่กี่วันต่อมา นวลฉวีขนย้ายข้าวของ และแสดงตัวว่าจะเข้าไปอาศัยอยู่ที่บ้านครอบครัวของหมออธิปในฐานะเมียหมอ โดยที่ขณะนั้นหมออธิปไม่ได้อยู่บ้าน และไม่รู้ถึงสิ่งที่นวลฉวีคิดจะทำ จู่ๆผู้หญิงคนหนึ่ง หอบหิ้วข้าวของจะมาอาศัยอยู่บ้านผู้ชาย โดยที่ทั้งตัวผู้ชายเองและทางครอบครัวของเขาต่างก็ไม่เคยมีใครรับรู้มาก่อน ทำให้นวลฉวีถูกคนในครอบครัวของหมออธิปไล่ออกมา แต่เธอก็ยังไม่ยอมไปไหน และยังเฝ้ารอหมออธิปอยู่เช่นนั้นตั้งแต่เช้า จนถึงตีหนึ่งก็ยังไม่ยอมกลับ จนกระทั่งเมื่อหมออธิปกลับมาถึงบ้าน เขาต้องถูกคนในครอบครัวต่อว่าอย่างรุนแรง เรื่องที่นวลฉวีบุกรุกเข้ามาถึงที่บ้าน เหตุการณ์ที่ได้เกิดขึ้นในครั้งนี้ นวลฉวีได้ระบายเรื่องราวทั้งหมดลงในสมุดบันทึกส่วนตัวของเธอ ซึ่งในภายหลังสมุดบันทึกเล่มนี้ก็กลายมาเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ ที่ใช้ในการสืบสวนเพื่อตามหาตัวฆาตกรที่ก่อคดีฆ่าเธอ ในปัจจุบันหลักฐานสำคัญชิ้นนี้ได้อยู่ในการดูแลของห้องพิพิธภัณฑ์นิติเวชวิทยา โรงพยาบาลศิริราช วันที่ สิบสาม กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยสอง สมุดบันทึกของนวลฉวีได้บอกถึงเรื่องราวไว้ว่า เธอเดินทางไปพบหมออธิปในขณะที่เขากำลังทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลรถไฟ โดยหวังจะเข้าไปพูดคุยถึงปัญหาชีวิตของเขาและเธอ แต่หมออธิปกลับรู้สึกว่ากำลังถูกก่อกวน จึงเผลอกำหมัดต่อยเข้าไปที่ใบหน้าของนวลฉวี เธอกรีดร้องโวยวายลั่นโรงพยาบาลว่าหมอจะฆ่าเมียหมอจะฆ่าเมีย หมออาทิตย์จึงต้องเข้าไปปลอบและพาตัวไปยังห้องคนไข้ ซึ่งในวันนั้นเอง นวลฉวีจะเข้าแจ้งความกับตำรวจว่าถูกหมออาทิตย์ทำร้ายร่างกาย หมออาทิตย์จึงพยายามเจรจากับนวลฉวีเพื่อไม่ให้เรื่องราวลุกลามใหญ่โตไปมากกว่านี้ ซึ่งนวลฉวียอมตกลงทำตามคำขอของหมอ แต่จะต้องแลกเปลี่ยนกับเงื่อนไขข้อตกลงระหว่างกันบางอย่าง แม้ว่าใบหน้าที่ถูกต่อยจะเป็นแผลลุกลามและเจ็บปวด จนนวลฉวีต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล แต่อย่างไรก็ตาม นวลฉวีได้ขอให้ตำรวจไม่ต้องเอาเรื่องกับหมออาทิตย์เพราะไม่อยากให้ผู้เป็นสามีเสียอนาคต โดยนวลฉวีมีเงื่อนไขว่า หมออาทิตย์จะต้องเป็นหมอผู้ดูแลรักษาอาการบาดเจ็บให้กับเธอ ซึ่งต่อมาเงื่อนไขข้อนี้ ก็ได้ทำให้หมออาทิตย์เกิดความเครียดความกดดันและความอึดอัดใจอย่างหนัก เนื่องจากเขามีงานที่ต้องรับผิดชอบมากมาย แต่นวลฉวีก็ยังพยายามจะบังคับให้เขามาคอยนอนเฝ้าตลอดเวลา จนบางวันเขารู้สึกเหน็ดเหนื่อยมากที่ต้องคอยเฝ้านวลฉวีไปด้วยและจะต้องทำงานไปด้วย อีกทั้งเขายังต้องกังวลว่า ถ้าใช้เวลาอยู่กับนวลฉวีนานๆนางสมบูรณ์ผู้เป็นภรรยาอีกคนก็อาจจะตามมาทะเลาะวิวาทกันถึงโรงพยาบาล และกลายเป็นเรื่องราววุ่นวายใหญ่โตขึ้นมาอีก วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พ่อของนวลฉวีลงมาที่กรุงเทพอีกครั้งเพื่อจะเอาเรื่องกับหมออาทิตย์ที่ลงมือทำร้ายลูกสาวของตนเอง แต่ในระยะนี้หมออาทิตย์กลับมีพฤติกรรมที่แปลกไป เหมือนว่าเขาจะไม่ใส่ใจเรื่องนี้มากนัก โดยพูดสั้นๆเพียงแค่ว่า แล้วแต่ศาล ซึ่งบันทึกของนวลฉวีในวันนั้นเธอได้เขียนประชดประชันต่อว่าหมออาทิตย์และเหมือนเธอจะรู้ว่าหมออาทิตย์กำลังคิดแผนการเพื่อที่จะทำอะไรบางอย่างต่อไป จากนั้นหมออาทิตย์และนวลฉวีก็มีปากเสียงกันเรื่อยมาจนถึงขั้นที่หมออาทิตย์ได้ลงมือทำร้ายร่างกายนวลฉวีและได้กลายมาเป็นคดีความต่อกันอีกด้วย สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสอง หมออาทิตย์ได้รับโทรศัพท์จากนวลฉวีบอกว่าให้เขาไปพบกับนายธวัฒน์ซึ่งเป็นเพื่อนของเธอและยังเป็นที่ปรึกษาในคดีทำร้ายร่างกายของเธออีกด้วย จากการได้พบกัน นายธวัฒน์ได้แนะนำให้หมออาทิตย์และนวลฉวีคืนดีกัน ซึ่งหมออาทิตย์ก็รับปากและเขียนจดหมายส่งให้กับตำรวจเจ้าของคดีนี้โดยมีใจความว่า เราสองคนจะคืนดีกันแล้ว วันที่ เก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสอง นวลฉวีชักชวนนายธวัฒน์ให้ไปทำบุญและดูดวงที่วัดด้วยกัน ซึ่งพระที่วัดได้บอกกับนางนวลฉวีไว้ว่า ต่อไปนี้ชะตาของเธอกำลังจะดีแล้ว แล้วในเวลาสองทุ่มครึ่ง หมออาทิตย์ก็มาพบกับนวลฉวีและนายธวัฒน์เพื่อพูดคุยกันถึงเรื่องเรือนหอ จนกระทั่งประมาณห้าทุ่ม นายธวัฒน์ได้ขอตัวกลับบ้านไปก่อน แต่ในวันถัดมา นวลฉวีได้โทรศัพท์ไปบอกนายธวัฒน์ว่า เมื่อคืนหลังจากที่นายธวัฒน์กลับไป เธอและหมอก็ได้ทะเลาะและมีปากเสียงกันอีก ในวันนั้น นวลฉวีนัดหมายให้นายธวัฒน์มาพบกับตนที่โรงพยาบาลยาสูบช่วงหลังเลิกงาน ซึ่งนายธวัฒน์ก็ไปถึงที่นัดหมายในเวลาหนึ่งทุ่ม แต่กลับไม่ได้พบนวลฉวีตามที่ได้นัดหมายกันเอาไว้ แล้วหลังจากวันนั้น นวลฉวีก็ได้หายตัวไป และไม่ได้กลับมาอีกเลย เช้าวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยสอง เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ในระหว่างที่นายจำลองจิรัฐิตกุล นั่งเรือจ้างออกจากบ้านไปทำงาน ก็ได้พบศพลอยน้ำอย่างน่าเวทนาในแม่น้ำเจ้าพระยา ห่างจากตัวอำเภอนนทบุรีไปประมาณ สอง กิโลเมตร ศพที่เขาพบเป็นร่างไร้วิญญาณของหญิงสาวในชุดเสื้อสีฟ้าอ่อน กระโปรงสีดำปักลาย คาดเข็มขัดสีฟ้าเส้นโต อยู่ในลักษณะหงายมือพาดหน้าอก และที่สำคัญคือได้พบแหวนทองลงยา ซึ่งจารึกนามสกุล รามเดชะ ซึ่งเป็นสกุลดั้งเดิมของหมออาทิตย์นั่นเอง ศพถูกส่งไปที่วัดนครอินทร์ และส่งต่อไปที่โรงพยาบาลตำรวจนนทบุรี เพื่อดำเนินการชันสูตรศพเป็นการด่วน ซึ่งต่อมาผลจากการชันสูตรระบุว่า สาเหตุการตายเนื่องจากมีบาดแผลถูกแทงจนเลือดตกใน และเธอได้เสียชีวิตก่อนที่จะถูกโยนลงแม่น้ำ ที่ร่างกายของศพหญิงสาวมีบาดแผลถูกแทงทั้งหมดสามแผล แต่เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายของศพนั้นไม่พบว่ามีรอยฉีกขาดแต่อย่างใด วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยสอง เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา ศพที่พบในลำน้ำเจ้าพระยาได้ถูกประกาศอย่างเป็นทางการว่าเป็นศพของนวลฉวี ซึ่งตำรวจสืบสวนสืบไล่มาจากชื่อสกุล ที่มีการสลักเอาไว้อยู่บนตัวแหวนของศพ ในคืนนั้น หมออาทิตย์ได้รับทราบข่าวการพบศพของนวลฉวี และต้องเผชิญหน้ากับกองทัพนักข่าว ซึ่งหมอตอบเพียงสั้นๆว่า เธอเป็นภรรยาของผมก็จริง แต่เราแยกกันอยู่ พรุ่งนี้จึงจะไปรับศพ เพราะตอนนี้มันดึกมากแล้ว นวลฉวีไม่มีศัตรูหรือไม่มีปัญหากับบุคคลภายนอกที่ไหนเลย ยกเว้นเพียงปัญหาภายในครอบครัว ผู้ต้องสงสัยในคดีนี้จึงถูกพุ่งเป้ามาที่หมออธิป ซึ่งหมออธิปก็ได้ถูกตำรวจเชิญตัวไปสอบสวนในวันถัดมา และได้มีการพบร่องรอยการข่วนที่บริเวณข้อมือของหมอ ตำรวจจึงได้ถ่ายภาพบาดแผลนี้เพื่อเก็บเป็นหลักฐาน พร้อมกับแจ้งข้อหาฆาตกรรมภรรยาทันที ในช่วงดึกของกลางเดือนกันยายน ภายหลังจากที่หมออธิปถูกจับ ขบวนรถตำรวจที่มีการคุ้มกันอย่างหนาแน่น ได้พาตัวหมออธิปไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง เพื่อให้เขาได้พบกับใครบางคน ซึ่งคนผู้นั้นก็คือ จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ที่ขณะนั้นเป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติ และเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ที่สำคัญที่สุดคือ เขายังเป็นอธิบดีกรมตำรวจอีกด้วย อธิบดีกรมตำรวจผู้นี้มีนิสัยชอบสั่งยิงเป้าผู้คน โดยในช่วงที่อยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เขาเคยสั่งยิงเป้าไปแล้วถึงหกคน และในครั้งนี้ เขาได้เรียกตัวหมออธิปมา เพื่อสอบถามถึงคดีฆาตกรรมอย่างดุดัน ซึ่งในขณะนั้น คดีนี้กำลังโด่งดัง และอยู่ในความสนใจของประชาชนเป็นอย่างมาก ทั้งที่หมออธิปนั้นกำลังรู้สึกหวาดกลัว ราวกับกำลังตอบคำถามอยู่ต่อหน้าพญามัจจุราช แต่เขาก็ยังคงยืนยันให้การปฏิเสธอยู่เช่นเดิม ในคดีนี้มีตำรวจระดับสูงเข้ามามีส่วนร่วมในการสืบสวนคดีหลายคน จนกระทั่งได้สืบทราบว่า หมออธิปมีเพื่อนสนิทชื่อนายชูยศและนางสุขสมสองสามีภรรยาซึ่งเคยเป็นหนี้บุญคุณที่หมอได้เคยช่วยชีวิตพ่อของพวกเขาเอาไว้ จึงเกิดความซาบซึ้งในน้ำใจหมอจนถึงขนาดยอมตายแทนหมอได้ ตำรวจเร่งดำเนินการสืบสวนและเก็บหลักฐานโดยบุกเข้าไปถึงบ้านของนายชูยศที่ได้ถูกปิดล็อกกุญแจไว้อย่างแน่นหนา ที่นี่ ตำรวจได้พบหลักฐานสำคัญทั้งคราบเลือดยาสลบและมีดปลายแหลม แต่อีกเจ็ดวันต่อมา นายชูยศพร้อมกับภรรยาก็ได้ขอเข้ามอบตัวกับตำรวจ แต่หลังจากการสอบสวน ตำรวจก็ต้องปล่อยตัวพวกเขากลับไป โดยไม่มีการตั้งข้อกล่าวหาใดๆทั้งสิ้น ทางตำรวจต้องรวบรวมข้อมูลสืบสวนและทำการหาหลักฐานเพิ่มเติมโดยเชื่อว่าคดีนี้ต้องมีผู้สมรู้ร่วมคิดกันหลายคน การสืบสวนไปถึงจุดที่ตำรวจมั่นใจแล้วว่าคดีนี้หมออธิปคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังการตายของนวลฉวีอย่างแน่นอน ต่อมา ตำรวจสามารถจับกุมตัวผู้ต้องสงสัยในการลงมือฆ่านวลฉวีเอาไว้ได้ทั้งหมด ซึ่งประกอบด้วยนายชูยศและนางสุขสมสองสามีภรรยาผู้เป็นตัวกลางในการดำเนินแผนการ นายมงคลเรื่อเรืองรัตน์สัปเหร่อที่อยู่ข้างบ้านนายชูยศและเป็นมือสังหารที่เคยมีประวัติหนีคดีมาจากที่อื่น และยังมีนายยงและนายเยี่ยม ซึ่งทางตำรวจได้กันตัวไว้เป็นพยาน ตำรวจได้ลำดับเหตุการณ์ของคดีฆาตกรรมนวลฉวีไว้ว่า เกิดจากปัญหาส่วนตัวของหมออธิปและนวลฉวี ซึ่งทำให้หมออธิปเครียดและเกิดความกดดัน จนได้ไปปรึกษากับนายชูยศ นายชูยศและภรรยาจึงได้ไปที่บ้านของนายยง เพื่อถามหานักฆ่ารับจ้าง ที่สามารถลงมือฆ่าผู้หญิงได้โดยไม่มีหลักฐาน ซึ่งนายยงก็ได้แนะนำนายมงคลสัปเหร่อคนหนึ่งที่เคยฆ่าคนตายมาก่อน สองสามีภรรยาจึงได้ตกลงใจว่าจ้างนายยงให้จัดหามือสังหารมาให้ โดยจะได้รับค่าจ้างในการลงมือสังหารครั้งนี้เป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาท จากนั้นผู้สมรู้ร่วมคิดทั้งหมดก็ได้ร่วมกันวางแผนในการสังหารนางนวลฉวี แล้ววันที่จะลงมือฆ่าตามแผนก็มาถึงในวันที่ สิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสอง หมออธิปไปรับนวลฉวีที่โรงพยาบาลยาสูบในตอนเช้า ก่อนที่จะพาไปบ้านสร้างใหม่ของนายชูยศที่สวนบางบำรุในช่วงเย็น ในวันนั้นเวลาบ่ายโมงเศษ นายยงได้ไปที่บ้านนายชูยศเพื่อดูสถานที่สำหรับทำการสังหารตามแผน พร้อมกับเตรียมมีดปลายแหลม ผ้าพลาสติก สายไฟคู่สีเหลืองหนึ่งขด และไม้ไผ่ที่จะใช้สำหรับหามศพ ทุกอย่างได้ถูกเตรียมไว้พร้อมสำหรับการดำเนินการตามแผน ซึ่งเมื่อเตรียมการทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้ว นายยงก็กลับไปที่บ้านของตนเพื่อรอเวลา เวลาห้าโมงเย็น นายยงกลับมาบ้านที่จะใช้ก่อเหตุอีกครั้ง เพื่อสมทบกับนายชูยศและนายมงคล โดยทั้งหมดจะหลบอยู่ในห้องน้ำเพื่อรอคอยเหยื่อตามแผนการ หลังหกโมงเย็น หมออธิปพานวลฉวีมาถึงบ้าน แล้วพาไปที่ห้องครัว จากนั้นก็ทำการปิดประตูลงกลอน และอาศัยจังหวะที่นวลฉวีไม่ทันระวังตัว หมออธิปก็ทำการวางยาสลบเธอ จนเมื่อเธอนอนหลับไป เขาจึงได้ส่งสัญญาณเรียกให้ผู้ร่วมสังหารออกมาจัดการขั้นต่อไปตามแผนการ ก่อนลงมือฆ่า นวลฉวีซึ่งกำลังสลบอยู่ถูกข่มขืนไปหนึ่งครั้ง จากนั้นนายมงคลก็เริ่มลงมือโดยใช้มีดปลายแหลมเสียบแทงเข้าไปที่ร่างของนวลฉวีสามครั้ง จนเธอส่งเสียงร้องออกมา หลังจากนวลฉวีสิ้นใจ นายมงคลก็เรียกให้นายเยี่ยมซึ่งเป็นน้องชายมาช่วยกันขนย้ายศพ โดยยกศพมาวางลงบนผ้าพลาสติก ใช้สายไฟมัดที่ข้อเท้า เอว และหัวไหล่ แล้วใช้ไม้ไผ่สอดลอดใต้สายไฟเข้าไป เพื่อช่วยในการใช้หามศพออกจากบ้าน ส่วนนายยงมีหน้าที่ทำความสะอาดรอยเลือดของนวลฉวีที่กำลังไหลออกมาเป็นทางอยู่ตามพื้นบ้าน เวลาสองทุ่ม ร่างอันไร้วิญญาณที่เต็มไปด้วยเลือดของนวลฉวี ก็ได้ถูกทิ้งลงมาจากบนสะพานนนทบุรี ลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา ชาวบ้านละแวกนั้นได้ยินเสียงตุ้มดังสนั่นไปทั่วทั้งท้องน้ำ โดยไม่รู้ที่มาของต้นเสียง ถึงแม้ว่าทุกอย่างจะถูกเตรียมการและวางแผนกันมาเป็นอย่างดี แต่สุดท้ายก็ต้องมาพลาดเพราะแหวนวงเดียว ขุนสุยานเศรษฐกรผู้เป็นบิดาของหมออธิปเกรงว่าคดีนี้หมออธิปอาจจะแพ้ จึงได้ว่าจ้างนายชมพูอัตจินดามาช่วยสู้คดี ซึ่งนายชมพูเป็นทนายความฝีมือเยี่ยมและมีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก ทำให้หมออธิปเริ่มรู้สึกมีความมั่นใจว่า ตนเองจะต้องชนะคดีนี้ได้อย่างแน่นอน คดีนวลฉวีเป็นคดีประวัติศาสตร์ที่ประเทศไทยต้องจารึก เนื่องจากผู้ต้องหาในการฆาตกรรมในครั้งนี้เป็นหมอ ซึ่งที่ผ่านมายังไม่เคยมีคดีหมอฆาตกรหรือหมอฆ่าคนตายมาก่อนเลย ทำให้ในช่วงนั้นคนไทยทั้งประเทศต่างติดตามคดีนี้อย่างใจจดใจจ่อ ทุกคนอยากรู้ว่าบทสรุปของความยุติธรรม จะทำให้คนผิดทั้งหมดจะโดนลงโทษประหารชีวิตหรือไม่ วันที่ สิบสอง ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสาม ที่ศาลอาญา บัลลังก์ที่สอง คือวันพิพากษาคดีอาชญากรรมแห่งประวัติศาสตร์ของหมออธิปและพรรคพวก ในวันนั้นมีประชาชนนับหมื่นคนที่แห่กันมาฟังคำพิพากษาอย่างมืดฟ้ามัวดิน จนถึงขนาดที่ว่าต้องทำการต่อลำโพงรอบสนามหญ้าบริเวณศาลทหารอาญา เก้าอี้หลายตัวในศาลถึงกับแตกหักเสียหาย เนื่องจากต้านทานแรงเบียดเสียดของคลื่นมนุษย์ไม่ไหว แล้วนาทีระทึกขวัญก็มาถึง ทุกคนพากันสงบนิ่งเพื่อรอฟังผู้พิพากษาอ่านคำตัดสินในช่วงสุดท้าย ศาลได้ตัดสินว่าหมออธิปฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน และก่อให้คนอื่นกระทำความผิดให้ต้องรับโทษประหารชีวิต ส่วนนายมงคลสัปเหร่อมือสังหารมีความผิดฐานฆ่าคนตายโดยเจตนาให้ทำการจำคุกตลอดชีวิตและริบมีดสั้นปลายแหลมที่ใช้ก่อเหตุ ส่วนนายยงนายชูยศและภรรยา ศาลไม่มีหลักฐานเอาผิดจึงให้ทำการปล่อยตัว สิ้นคำพิพากษาหมออธิปถึงกับต้องยืนตะลึงเนื่องจากคิดว่า ตนมีทนายความมือหนึ่งของประเทศมาว่าความให้ จึงมีความมั่นอกมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมว่าไม่ว่าอย่างไรตนเองก็ต้องรอดแน่นอน แต่ผลจากการตัดสินคดีที่ได้รับนั้นผู้สมรู้ร่วมคิดคนอื่นๆกลับรอดพ้นจากโทษประหารส่วนตนเองนั้นกลับต้องรับโทษตายแต่เพียงผู้เดียว ต่อมาภายหลัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จกลับจากต่างประเทศนิวัตสู่พระนคร ถือว่าเป็นวันมหามงคล หมออธิปจึงได้รับอานิสงส์ด้วยการได้รับอภัยโทษ ประกอบกับพ่อแม่ของหมออธิป ต่างวิ่งเต้นหาทางช่วยเหลือลูกทุกวิถีทาง จนในที่สุดหมออธิปก็ถูกจองจำอยู่ในคุกได้เพียงไม่นานเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตาม หลังจากที่หมออธิปพ้นโทษมาแล้ว ชีวิตที่เหลืออยู่นั้นก็ได้แต่เข้าๆออกๆโรงพยาบาล เพราะติดโรคมาตั้งแต่ตอนที่อยู่ในเรือนจำ และในวาระสุดท้ายของชีวิต หมออธิปซึ่งนอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาลท่ามกลางญาติสนิท เขาก็ได้เอ่ยปากก่อนตายถึงเรื่องของนวลฉวีว่า นวลฉวี พี่ขอโทษ พี่เป็นคนที่ฆ่าเธอเอง หลังสิ้นเสียงคำพูดสุดท้าย ชีวิตของหมออธิปก็ได้สิ้นสุดลงตามไปด้วยเช่นกัน และหลังจากนั้นเป็นต้นมา ทุกคนต่างเรียกสะพานนนทบุรี สถานที่ทิ้งศพนวลฉวีนี้ว่า สะพานนวลฉวี และบ้านหลังที่นวลฉวีถูกฆ่าในสวนบางบำรุ ก็ถูกชาวบ้านหลายคนเล่าลือกันว่า มีผีผู้หญิงอยู่ในบ้านหลังนั้น ผู้คนจึงได้พากันเรียกบ้านหลังนั้นว่า บ้านผีสิง